โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้ก็จะมาสอนวิธีการติดตั้งโปรแกรม ไอ ดี อี ที่ใช้สำหรับการสร้างโปรเจกต์ของเรานะครับ ซึ่งก็คือ Visual Studio นะครับ อาจารย์จะสอนการติดตั้งทั้ง สอง เวอร์ชันเลยก็คือเวอร์ชัน สองพันสิบเก้า แล้วก็เวอร์ชัน สองพันยี่สิบสอง นะครับ วิธีการติดตั้ง สอง เวอร์ชันในเครื่องเดียวกันเนี่ยให้อาจารย์แนะนำให้ติดตั้งตัวเวอร์ชันที่ต่ำกว่าก่อนนะครับ จากนั้นค่อยไปติดตั้งตัวที่สูงกว่านะ ให้เข้าไปที่ google dot com นะครับ ค้นหาคำว่า Visual Studio สองพันสิบเก้า Release Note นะครับ จากนั้นก็ search เข้าไปนะครับ ให้สังเกตที่เว็บไซต์ของ Microsoft นะครับ microsoft dot com แบบนี้นะ กดเข้าไปนะครับผม จากนั้นนะครับให้เลื่อนลงมาหาคำว่าดาวน์โหลด Community สองพันสิบเก้า ซึ่งสามารถใช้งานได้ฟรีนะครับ ตรงนี้อาจารย์กดดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งครับผม เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะ เปิดไฟล์ขึ้นมาได้เลยนะครับ ตรงนี้นะอาจารย์คลิกขึ้นมาเลยแบบนี้เนาะ อาจารย์จะย่อตัวเบราว์เซอร์ลงไปก่อนเนาะ เขาจะทำการติดตั้งตัว Visual Studio Installer ก่อนนะครับผม ก็กด Continue ไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็ให้เราเลือกตัว โปรเจกต์ที่เราจะทำงานด้วยก็คือในที่นี้จะเป็น Desktop Application ใช่ไหมครับ เราก็เลือกเป็น .NET Desktop Development ตรงนี้ ถ้าเราต้องการสร้างเว็บไซต์ก็ไปที่ เอ เอส พี ดอท เน็ต and Web Development ตรงนี้นะนะครับผมในที่นี้อาจารย์ต้องการติดตั้งแค่ตัว สภาวะแวดล้อมสำหรับ Desktop App นะครับอาจารย์ก็เลือกแค่อันเดียวตรงนี้นะครับ อาจารย์แนะนำให้ไปดูตรงนี้ Individual Component นะครับผมเผื่อว่าจะมีตัวเลือกให้เราเลือกเพิ่มเติมอย่างเช่นตัว .NET Framework นี้เป็นต้นนะครับอาจารย์เลือกให้ดูนะแบบนี้เนี่ยนะครับ สี่จุดหกสอง อาจารย์เลือกหมดเลยเนาะ เราสามารถที่จะไปดาวน์โหลดมาติดตั้งทีหลังได้นะพวกนี้นะแต่อาจารย์เลือกให้ดูเนี่ยอาจารย์เลือก .NET Framework ทั้งหมดเลยเนาะแบบนี้นะครับ จากนั้นอาจารย์กลับไปที่ Workload เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ทำการ มาตรงนี้นะครับ ตรง drop down จะมีให้ให้เราเลือกว่าจะติดตั้ง ในขณะที่ดาวน์โหลด หรือว่าจะดาวน์โหลดเสร็จก่อนค่อยติดตั้งนะ อาจารย์ก็บอกว่าติดตั้งไปดาวน์โหลดไปนะแบบนี้เนาะอ่ะ ในระหว่างที่ดาวน์โหลดนี้ก็ทำการติดตั้งอะไรแบบนี้นะครับผมกด install นะครับ ซึ่งก็จะใช้เวลานะครับผมก็ให้เรารอนะครับ ให้สังเกตตรง checkbox ตรงนี้นะครับ มีการติ๊กถูกว่า start after installation แปลว่าหลังจากติดตั้งเสร็จเนี่ย ให้ทำการเปิด Visual Studio สองพันสิบเก้า ขึ้นมาเลยเนาะอาจารย์ก็ไม่ได้ติ๊กออกเนาะ ปล่อยให้เป็นค่าเริ่มต้นหรือค่า default นั่นเองนะครับ ตรงนี้ โอเคครับ หลังจากที่เขาติดตั้งเสร็จจะสังเกตว่ามีการเปิดตัว Visual Studio สองพันสิบเก้า ขึ้นมาแล้วแบบนี้นะครับ ก็ ถือว่าการติดตั้งเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผมก็อันดับแรกนะอาจารย์แนะนำว่ากดตรงนี้ ยังไม่ต้องมีการสร้างโปรเจกต์ใดๆนะ กดตรง continue without code นะครับผมแบบนี้ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับก็ ให้เราไปเช็คตรง about ตรงนี้นะ ไปที่ help แล้วก็ about Visual Studio นะครับ ก็จะพบว่าเป็น Community สองพันสิบเก้า นะครับเวอร์ชันก็ตรงนี้นะตัวนี้จะเป็นจุดที่จะมีการอัปเดตมาเรื่อยๆเนาะเราก็เข้าไปอัปเดตได้นะครับ อาจจะมีการแจ้งเตือนตรงถ้าสมมติว่ามีการอัปเดตใช่ไหมครับเขาจะมีการแจ้งเตือนตรงกระดิ่งตรงนี้นะให้เราอัปเดตอะไรต่างๆนานา เราก็กดตรง more detail หรือการอัปเดตก็ได้นะครับอาจารย์กดให้ดูนะ ถ้าเขามีให้อัปเดตแบบนี้ เราก็กดอัปเดตไปเลยเนาะอ่า เขาก็จะบอกว่า จะทำการติดตั้งนะครับ เมื่อเมื่อตัว Visual Studio ได้ทำการปิดตัวลงนะให้เราปิดไปเลยนะครับ แบบนี้ เขาก็จะทำงานแบบนี้เนาะ ทำการติดตั้งให้เรานะครับ จากนั้นให้กดปุ่ม modify นะครับ ถ้ามี dialog แจ้งแจ้งถามนะ ตรงนี้ เมื่อติดตั้งเสร็จนะครับ ก็กด close ได้เลยเนาะตรงนี้ ถ้าสมมติว่าหน้าต่างตัว Visual Studio Installer ยังไม่ได้ปิดไปเนี่ยเราสามารถที่จะกดตรงนี้ได้เลยนะเนี่ย run ตัวนี้นะครับผมเพื่อที่จะเปิดโปรแกรมขึ้นมาเห็นไหมครับ เราก็เข้าไปที่เดิมนะ continue without code นะ ไม่ได้สร้างโปรเจกต์ใหม่แต่อย่างใดนะครับ ตรงนี้เราจะมา make sure ว่ามีอะไรอัปเดตหรือไม่อย่างไรเนาะตรงนี้เนาะ อัปเดตตรงนี้ดู more detail อ่าปรากฏว่าไม่มีอะไรอัปเดตแล้วเนาะตรงนี้ เราก็สามารถที่จะกดตรงนี้ได้ dismiss ตรงนี้นะครับผมอ่า โอเค ตอนนี้ไม่มีการแจ้งเตือนแล้วแสดงว่าทุกสิ่งอย่างนี้อัปเดตแล้วนะครับ อ่าจากนั้นอาจารย์ก็จะปิด Visual Studio สองพันสิบเก้า นะครับ อ่าในตอนนี้ ถ้า ต้องการให้การติดตั้งนี่มันสมบูรณ์ใช่ไหมครับ อาจารย์แนะนำให้ทำการ restart เครื่องหนึ่งครั้ง จากนั้นเราค่อยไป ทำการดาวน์โหลดตัว สองพันยี่สิบสอง เพื่อที่จะมาติดตั้งต่อไปนะครับ นาทีนี้อาจารย์จะขออนุญาต restart เครื่องก่อนนะ ปิดตัวนี้ไปนะครับ จากนั้นก็ restart เครื่องก่อน แล้วค่อยมาติดตั้งต่อไปนะครับผม โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้ก็จะมาสอนวิธีการติดตั้ง Visual Studio เวอร์ชันสองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุดที่ผมอัดวิดีโออยู่ณตอนนี้นะครับผม ในคอร์ส C Sharp กับ PostgreSQL สำหรับผู้เริ่มต้นเนี่ยอาจารย์ก็จะใช้ Visual Studio สองพันยี่สิบสอง ในการทำคอร์สนะครับผมก็ ก่อนอื่นนะให้เราไปดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งมาก่อนนะครับ พิมพ์คำว่า Visual Studio สองพันยี่สิบสอง Release Note นะครับ จากนั้นกดที่ลิงก์กดที่ลิงก์จาก microsoft dot com นะครับผมตรงนี้ อาจารย์ก็จะไปเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ เลือกเป็นดาวน์โหลด Community สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเราสามารถใช้ได้ฟรีนะครับ อ่าแล้วก็รอสักครู่หนึ่ง อ่าเมื่อดาวน์โหลดเสร็จก็จะมาปรากฏตรงนี้นะครับ เราก็ สามารถที่จะคลิกไปได้เลยเนาะ อ่าต่อไปอาจารย์ก็จะทำการปิดตัวเบราว์เซอร์ลงมาเนาะตรงนี้ปิดไปนะครับ ปิดแท็บด้วยนะครับผมนะอ่า อ่าเขาก็จะปรากฏหน้าต่าง Visual Studio Installer นะครับ ให้กด Continue ไปเลย รอสักครู่หนึ่งครับผม อ่าต่อไปนะครับในส่วนของ Workload เนี่ยอาจารย์จะเลือกตัว Desktop Development นะครับ ก็คือ .NET ตัวนี้นะ .NET Desktop Development นะครับสำหรับการสร้าง Desktop Application นะครับผมสำหรับท่านใดที่สร้างเว็บก็ไปที่ตรงนี้นะ เอ เอส พี ดอท เน็ต นะครับผมนะตรงนี้อาจารย์เลือกอันเดียวนะครับผม จากนั้นมาดูตรง component ตรงนี้ individual component นะครับว่ามีอะไรที่จะต้องโหลดไหมนะครับ ถ้าเรา มีการติดตั้งตัว .NET Framework ไว้ก่อนแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องติดตั้งอีกก็ได้นะแต่ถ้ายังไม่ติดตั้งให้เลือกนะครับอย่างเช่น อาจารย์ใช้ สี่จุดหก เนาะตรงนี้ มันยังมีบางโปรเจกต์ที่เขาใช้ สี่จุดหก เราก็ควรจะเลือกด้วยเนาะ ตัวที่เป็น out of support เนี่ยเราไม่ต้องเลือกเนาะอาจารย์ทำให้ดูนะครับแบบนี้อาจารย์เลือกไปเลย ถ้าเราไม่ได้เลือกในขั้นตอนนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดในเว็บไซต์ Microsoft ได้เหมือนเดิมเนาะณตอนนี้เวอร์ชันของ .NET Framework ก็จะเป็น สี่จุดแปดจุดหนึ่ง เวอร์ชันล่าสุดนะตอนนี้ อาจารย์เลือกให้ดูนะครับ จากนั้นก็ไปที่ Workload ตัวนี้ อ่าจากนั้นกด install ได้เลยนะครับผมเขาจะทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งนะครับผมอ่า ก็จะใช้เวลาพอสมควรนะครับผมนะตรงนี้ ก็ให้เรารอนะครับผม โอเคครับหลังจากที่ติดตั้งเสร็จถ้าไม่มีอะไรเปิดขึ้นมาเนี่ยให้เรากดตรงนี้ได้เลยนะตรงนี้นะครับ Launch ครับเพื่อเปิด Visual Studio สองพันยี่สิบสอง ขึ้นมาเนาะ อ่าแต่ถ้าเรารอสักครู่หนึ่งอาจจะมีอะไรเปิดขึ้นมาแบบนี้นะ อ่าตัวนี้มาแล้วนะเพราะว่าโปรแกรมใหม่เนี่ยอาจจะทำงานช้ากว่าตัวเวอร์ชันเก่าเนาะให้เรารอนะครับผม ซึ่งตรงนี้อาจารย์ก็จะปิดตัว Visual Studio Installer ออกไปเลยนะครับอ่าแบบนี้ ถ้าเรามีบัญชีอยู่แล้วเนี่ยให้แนะนำให้กด sign in ตัวนี้นะครับผมแต่ถ้ายังไม่มีบัญชีก็กด skip this for now ก็ได้นะครับผมตรงนี้นะอาจารย์จะกด skip นะครับเพื่อข้าม จากนั้นก็เลือกธีมนะครับผมนะ อา อาจารย์ก็จะ ใช้ตัว blue ธรรมดาแบบนี้นะ จากนั้นก็กด start Visual Studio ได้เลยนะครับผม ในที่นี้อาจารย์ก็จะกดตรง continue without code นะครับผมนะ ตรงนี้ก็หน้าต่าง what new เนี่ยก็ปิดไปเลยนะครับผม ถ้ามีอะไรอัปเดตนะครับก็ก็จะทำการแจ้งเตือนมาตรงนี้นะครับตรงกระดิ่งด้านล่างเนี่ยให้เรากดเข้าไปดูแล้วก็เขาจะมีปุ่มให้เรากดอัปเดตอะไรต่างๆนะครับ โอเคตัวนี้นะการติดตั้ง Visual Studio นะซึ่งเป็น ไอ ดี อี ที่ใช้สำหรับการพัฒนาโปรเจกต์ของเราเนี่ยก็เรียบร้อยนะครับผมอาจารย์ก็จะปิดไป ก่อนที่เราจะเริ่มทำโปรเจกต์นี้อาจารย์แนะนำให้ทำการ Restart คอมพิวเตอร์ของเราก่อนนะครับ โอเคครับในเลคเชอร์นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับผม